ราศีเมษ ดวงเดือนตุลาคม ดวงชะตาเปลี่ยนแปลงหลายเรื่อง ดวงดีที่สุดในรอบ 10 ปี สวัสดีชาวราศีเมษกัลยาณมิตรและคุณผู้ฟังทุกท่านครับ สำหรับเดือนตุลาคมนี้ ถือว่าเป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงของดวงชะตาของชาวราศีเมษก็ว่าได้ ซึ่งชาวราศีเมษนั้นมีลักษณะนิสัยเป็นคนที่สุขุม ลึก เป็นคนที่หลายคนคาดเดาความคิด คาดเดาอารมณ์ยาก เป็นคนเก็บความรู้สึกเก่ง แต่ลึกๆแล้ว ชาวราศีเมษนั้นเป็นคนที่จิตใจดี แอบชอบแอบหลงไหลธรรมชาติ เป็นคนที่รักเพื่อนรักพ้องอย่างมาก แต่ชาวราศีเมษเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีเสมอ ซึ่งนั่นถือว่าเป็นจุดอ่อน จนในบางครั้ง ชาวราศีเมษก็โดนทำร้ายในทางตรงและทางอ้อม ซึ่งเกิดจากคนที่ใกล้ตัวซะเป็นส่วนใหญ่ สำหรับดวงชะตาของชาวราศีเมษในช่วงเดือนตุลาคมเป็นต้นไปนั้น ดวงชะตาของชาวราศีเมษถูกจัดให้อยู่ในลำดับต้นๆของดวงชะตาที่ดีที่สุดในบรรดา 12 ราศี เนื่องจากเดือนตุลาคมจะมีการเปลี่ยนแปลง มีการเปลี่ยนหลายอย่าง และภายในวันที่ 17 ตุลาคมนั้น พระราหูก็มีการโคจรเคลื่อนย้ายเช่นกัน นอกจากพระราหูมีการเคลื่อนย้ายแล้วนั้น ยังมีดวงดาวอีกหลายดวงที่โคจรทำมุมและยังส่งผลดีกับชาวราศีเมษ ซึ่งถือว่าเกณฑ์ดวงชะตาของชาวราศีเมษถัดไปจากนี้ ใครที่พร้อมจะรวยก็จะรวย ใครที่พร้อมจะมีความสำเร็จก็จะประสบความสำเร็จ การงานการเงินโชคลาภหรือแม้แต่ความรัก ทุกอย่างจะเริ่มคลี่คลายจากปัญหา หลายอย่างกำลังจะเริ่มลงตัว หลายอย่างกำลังฟื้นคืนชีพ ชาวราศีเมษจะพบกับการเปลี่ยนแปลงหลังจากผ่านช่วงกลางเดือนตุลาคม ซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะมาถึงนี้ จะทำให้ชาวราศีเมษสามารถตั้งหลักปักฐาน สามารถสร้างความมั่นคงให้กับตัวของชาวราศีเมษได้เลย ในด้านการงานของชาวราศีเมษ หากผ่านพ้นช่วงกลางเดือนตุลาคมไปแล้วนั้น ถือว่าชาวราศีเมษจะได้รับการติดต่อให้ไปช่วยงาน จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ยื่นมือ ยื่นโอกาส เปิดโอกาสที่ไม่เคยให้มาก่อน หรือไม่เคยมีโอกาสแบบนี้มาก่อน ทุกอย่างจะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมษ แต่งานที่ชาวราศีเมษจะต้องพบเจอนั้น จะเป็นงานที่ค่อนข้างที่จะใช้ความสามารถหรือใช้กำลังมากกว่าในช่วงที่ผ่านมา อาจจะทำให้ชาวราศีเมษเหนื่อยกว่างานที่เคยทำงานที่เคยผ่านมือมา แต่ผลลัพธ์ของความพยายามทั้งหลายทั้งปวงนั้น จะทำให้ชาวราศีเมษได้รับผลตอบแทนที่ชาวราศีเมษจะบอกว่าคุ้มอย่างมาก แต่หากชาวราศีเมษมีความคิดหรือมีไอเดียใหม่ๆที่จะเป็นช่องทางทำเงินทำรายได้เพิ่มนั้น ช่วงเวลานี้ถือได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสม ถือว่าเป็นช่วงเวลาในระยะต่อจากนี้ไปอีก1 ปี ถือว่าเป็นช่วงเวลาทอง ดังคำสุภาษิตที่กล่าวไว้ว่าน้ำขึ้นให้รีบตัก งานเดือนตุลาคมของชาวราศีเมษนั้น ถือเป็นเดือนที่มีคิวงานแน่น จะมีงานติดต่อเข้ามามากมาย ไม่ว่าจะเป็นงานอีเวนต์ต่างๆ งานโชว์ตัว งานนักแสดงงานนักดนตรี หรือแม้แต่วิทยากรต่างๆ ก็จะมีคนจ้าง หรือจะมีคนอยากเข้ามาร่วมงานเป็นทีมงานด้วย จะมีคนพร้อมเข้ามาช่วยเหลือในงานตลอด ชาวราศีเมษจะค่อนข้างหมดเวลาส่วนใหญ่ไปกับการทำงานในแต่ละวัน ซึ่งถือว่าเป็นการเหนื่อยแล้วได้ตังค์ เหนื่อยแล้วรวย เหนื่อยแล้วเป็นเศรษฐี สำหรับชาวราศีเมษคนไหนที่พร้อมจะทำงานหนักกว่าเดิม พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ จะทำให้ชาวราศีเมษผู้นั้น สามารถวางรากฐาน สามารถวางความมั่นคงในอาชีพการงานได้เลย ด้านการเงินของชาวราศีเมษ หากจะพูดถึงการเงินในช่วงที่ผ่านมาของชาวราศีเมษบางท่านนั้น อาจจะมีการเงินติดขัด มีการเงินที่ฝืดเคืองอยู่บ้าง รายจ่ายค่อนข้างที่จะมีมาก ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วชาวราศีเมษจะเป็นคนที่ดูแลครอบครัว ค่อนข้างที่จะเป็นเสาหลักของบ้าน ซึ่งค่าใช้จ่ายในส่วนต่างๆที่ผ่านมาก็ถือว่าค่อนข้างที่จะหนัก เพราะชาวราศีเมษรับภาระค่าใช้จ่ายของครอบครัวไว้ทั้งหมด ประมาณว่าหาคนเดียวแต่ใช้หลายคน ซึ่งในช่วงที่ผ่านมาส่วนใหญ่ชาวราศีเมษจะมีรายได้แค่ช่องทางเดียว ซึ่งอาจจะไม่เพียงพอกับรายจ่าย จึงทำให้ชาวราศีเมษพบเจอปัญหาเกี่ยวกับการเงินอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งหากผ่านพ้นช่วงกลางเดือนตุลาคม ชาวราศีเมษคนไหนที่มีความคิดที่มีไอเดีย มีความคิดความอ่านที่จะหางานอดิเรกทำหรือกำลังมองหาอาชีพเสริมต่างๆนั้น ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาจังหวะที่เหมาะสม ที่ชาวราศีเมษจะเริ่มลงมือทำจะเริ่มนับหนึ่ง เพราะโอกาสที่จะมีความสำเร็จค่อนข้างที่จะมีเกณฑ์สูงทีเดียว ซึ่งการเงินของชาวราศีเมษจะมีช่องทางรายได้ที่เพิ่มหรือสูงขึ้น ก็จะได้เงินก้อนหรือเงินที่พอจะนำไปตั้งหลักปักฐานได้นั้น มีเกณฑ์จะเป็นการให้ของผู้หลักผู้ใหญ่ หรือมีเกณฑ์ได้รับสืบทอดมรดกต่างๆ แต่ก็ขอให้ชาวราศีเมษระวังเอาไว้ด้วยถึงแม้จะมีรายได้เข้ามาจุนเจือ แต่ชาวราศีเมษก็ยังคงจะต้องพบเจอกับรายจ่ายที่ค่อนข้างจะมีมากตามไปด้วย ก็ขอให้ชาวราศีเมษไม่ต้องกังวลหรือเครียด ซึ่งผ่านพ้นช่วงที่พระราหูมีการเคลื่อนย้ายไปแล้วนั้น รายจ่ายของชาวราศีเมษ จะมีมากแค่ไหนก็ตาม ชาวราศีเมษก็จะหาและก็จะมีรายได้เข้ามาให้ใช้จ่ายอยู่ตลอด เรียกได้ว่าเงินไม่ขาดมืออย่างแน่นอน สำหรับด้านโชคลาภของชาวราศีเมษ สำหรับโชคลาภในช่วงที่ผ่านมานั้น หลายคนอาจจะเคยแค่เฉียดไปเฉียดมาแค่เกือบไปเกือบมาเข้าใกล้โชคลาภแต่สำหรับช่วงถัดจากนี้ไปทุกอย่างจะเกิดความแตกต่างไปจากเดิม ชาวราศีเมษบอกไว้เลยว่าประตูบุญเปิดบุญเก่าแรงจะได้บุญเก่าเข้ามาช่วย เจ้าที่เจ้าทางที่ชาวราศีเมษอยู่นั้นถือว่าให้คุณถูกโฉลกกันชาวราศีเมษจะได้เจ้าที่เจ้าทางคอยอุปถัมภ์และภายในวันที่ 17 ตุลาคมดาวพระราหูมีการเคลื่อนย้ายไปแล้วนั้น ดวงชะตาของชาวราศีเมษเหมือนถูกปลุกให้ตื่น ถือได้ว่าถัดจากนี้ไปจะเป็นช่วงเวลาทองของชาวราศีเมษอย่างแท้จริง ชาวราศีเมษแทบจะยืนหนึ่งในทุกๆด้านของโชคชะตา ชาวราศีเมษท่านใดจะได้โชคลาภมากหรือน้อยนั้นว่ากันไม่ได้ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับบุญวาสนาเก่าที่เคยทำมา สำหรับชาวราศีเมษนับจากเดือนตุลาคม หรือ 3 เดือนถัดจากนี้ไป คือเดือนตุลาคมเดือนพฤศจิกายนและเดือนธันวาคม ชาวราศีเมษมีเกณฑ์สูงทีเดียว ที่จะได้จับเงินก้อนหรือเป็นเจ้าของเงินก้อนอย่างแน่นอน สำหรับการเสริมดวงชะตาของชาวราศีเมษในช่วงปลายปีหรือในช่วง 3 เดือนถัดจากนี้ไป เพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลและปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีให้ออกจากชีวิต 1. ชาวราศีเมษควรที่จะไปกราบไหว้สักการะปิดทององค์พระประธานทำบุญหรือเป็นการชำระหนี้สงฆ์ 2. ชาวราศีเมษควรที่จะไปกราบไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณเพื่อเปิดทางรวยเพิ่มความมั่นคงทางด้านการเงิน 3. ชาวราศีเมษควรที่จะไหว้บูชาศาลพระภูมิเจ้าที่ศาลตายาย ที่ชาวราศีเมษอาศัยอยู่ หรือชาวราศีเมษทำงานอยู่ 4. ชาวราศีเมษหากมีเหลือแล้ว ควรที่จะทำทาน ไม่ว่าจะทำทานกับคนหรือสัตว์ เพื่อเป็นการต่อบุญต่อโชคชะตา ซึ่งทั้ง 4 อย่างนี้ ชาวราศีเมษเลือกทำเพียงข้อใดข้อหนึ่งก็ได้ก็ถือว่าได้เช่นกัน หรือชาวราศีเมษสะดวกทำทั้ง 3 ข้อ ก็ถือว่าเป็นสิริมงคลกับดวงชะตาได้เช่นกัน ซึ่งการทำนายการพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีเมษในช่วง 3 เดือนปลายปีนี้ เป็นการพยากรณ์เป็นการดูแบบกว้างๆดูแบบรวมๆไม่ใช่เจาะจงหรือพยากรณ์ของบุคคลใดบุคคลหนึ่งเป็นพิเศษ ทั้งหมดนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณ ขอบคุณที่รับฟังคลิปจนจบ หากฟังแล้วคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ซึ่งทุกครั้งที่เราลงคลิปใหม่ๆ หรือทุกครั้งที่เรามีการอัปเดตคลิปใหม่ๆนั้น จะได้แจ้งเตือนในมือถือของท่านได้ทันที ก่อนจบคลิปก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขคิดสิ่งใดที่ดีก็ขอให้สมหวังสมปรารถนา เดินทางไปแห่งหนใด ก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ